ไปไปจงไปไปซะไปให้ไกล
นี่เนาะอย่าไปจำเยี่ยงอย่าง
ไม่
ร้องเรียบๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
ครับ โอเคโอเคเอ้าตรงนี้เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวต้องรอครับ
ต้องรอ
คนสุดท้ายของพิจิตรได้ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหน้ากลับมาฟังครูอีทคนสุดท้ายของกาฬสินธุ์ครับสักครู่เดียวครับ กลับมาแล้วครับกับคนสุดท้ายของจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนฝั่งพิจิตรได้ร้องกันไปครบถ้วนแล้ว
หมดแล้วจำเต็มที่แล้วแหละฝั่งผมอ่ะ
นะครับและคะแนนของฝั่งพิจิตรก็นำอยู่ 40 คะแนน
มา
ดูฝั่งที่ตามอยู่บ้างนะครับฝั่งกาฬสินธุ์นะครับอำเภอห้วยเม็กเราจะคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์คุณธีรพลต่างใจเย็นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้วยเม็กนี่ชื่อมาจากอะไรฮะ ห้วยเม็ก
คือเป็นลำห้วยนะครับเม็กนี่คือ
เม็ก
ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้ ใบรับประทานได้นะครับ
อ๋อเหรอต้นเม็ก
ต้นเม็กครับ
คือแถวนั้นต้นเม็กเยอะ
ครับเทศบาลก็สงวนต้นไม้
อ๋อสงวนต้นไม้มันเป็นชื่อตำบลเราเลยนะ
ครับ เป็นอำเภอด้วยครับ
ฮะถ้าชนะไปถึงรอบชิง
500,000
ทำรั้วโรงเรียนครับถ้ารั้วโรงเรียนได้สร้างเสร็จครับก็เป็นหนึ่ง รักษาความปลอดภัยสำหรับเด็กนักเรียนระดับอนุบาลนะครับ
เอาใจช่วยจะได้หรือไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับบุคคลท่านนี้ครับคุณครูอีท ครูอีทยืนหน้านี่โอ้โหเป็นไง นี่ของดีกาฬสินธุ์นะกางเกงเนี่ยผ้าไหมแพรวา
ใช่ครับผม
วันนี้กำลังใจเต็มที่เพราะว่าโรงเรียนมากันเยอะเลย
ครับผม
ผอ.มาด้วยผอ.เดชฤทธิ์วรรณทองสวัสดีครับผอ.ครับ
ผอ.สวัสดีครับผอ.ครับ
มีอะไรจะบอกกับคุณครูของเราบ้างฮะ
ก็วันนี้นะครับเรามาในนามของอำเภอห้วยเม็กก็จริงนะครับแต่เบื้องหลังก็คือชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ให้กำลังใจเต็มที่ครับแล้วก็วันนี้ก็ขอฝากครูอีทว่า แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับขอให้สู้เพื่อเด็กครับแล้วก็นำความภาคภูมิใจกลับกาฬสินธุ์ครับสู้ครับ
แพ้ชนะไม่สำคัญแต่เพื่อเด็กแต่สู้เต็มที่เลือกเพลงอะไรครับ
แฟนเขาผู้สาวอ้ายครับผม
แฟนเราแต่ผู้สาวเป็นเจ้าสาวของ
คนอื่น
ของคนอื่น
ใช่ครับ
เพลงของใครครับ
ของคุณพี่มนแคนแก่นคูณครับ
เข้าทางเลยนะสำเนียงอีสานเลยใช่ไหม
ครับผม
เอาละครับเชิญคณะกรรมการได้ฟังดูนะครับแฟนเขา
ผู้สาวอ้าย
ผู้สาวอ้ายเชิญ
สวัสดีครับ เป็นแฟนเขาละน้อง ผู้สาวเก่าชายคนจน ย้อนเหตุผลคือความทุกข์เจ้าว่าพ่อบ่รออาย ลาเจ็บแผลตาย แต่บอกเคยลืมเจ้า ภาพยังตามเป็นเงา ผู้สาวอายเขาได้แต่ง ละยามขึ้นหอดแหงแหง พออยากมองขึ้นฟ้าให้เธอ หากบ่ลืมดอกเดนาง นี่นอ กลายเป็นแฟนเขาแล้ว หมดแววที่หากเขาจะหวนพบคนคู่ครวนเจ้ารีบทิ้งใจอายหากบอกคือลืมเงาเงาซึมซึมหนอใจ เรวาสนาหากเจ้าเท่าฟ้ายังพายวันที่เจ้าเดินจากไป ว่าใจอายทรมาน สองเฮานั้นยามหักยามแพงใจอายยังจือโทรหาสมือไม่หยังเบาสู่ฟังสุขทุกบางก็คอยส่งแรงใจเธอไปใส่พี่ก็คอยเปลี่ยนเพื่อนจากปีเดือนจนว่าถึงวันท้ายวันที่เจ็บไปตายว่าเธอเบากับพี่ว่าจะกันทอนี้สะเดออายหักเฮา
โอเคครับโอเค
ไม่มัน
ตอนขึ้นต้นเพลงเนี่ยโอเค
เอากราบเรียนถามอาจารย์เลยไหม
อาจารย์ครับ
จากอาจารย์ก่อน
ครูครับ
ครับผม
บางทีสวรรค์ก็สร้างให้ครูมาเป็นครู การร้องเพลงเป็นความชอบส่วนตัวที่ครูต้องการที่จะถ่ายทอดสิ่งดีๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลปะพื้นบ้านครูพยายามแล้ว แต่กราบเรียนด้วยความเคารพว่า ครูไม่ได้มากับคณะดนตรี ครูคิดถึงกาฬสินธุ์มาก จนครูพยายามล่วงหน้า จะนั่งรถไฟกลับกาฬสินธุ์อย่างเดียว
นะฮะ
ผมพูดแค่นี้ผมว่าคุณครูคงพอเข้าใจ
โอ้โห
แต่หนูชอบ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
หนูชอบ
มาอีกแล้ว
ชอบครูอีทมากๆเลยอ่ะตอนที่ครูอีทร้องสาวมาดมันมากเลยนะก็เลยตั้งความหวังว่าครูอีทคงจะมามันในแนวแบบนั้นไง แม่ครูอีทไปเบาเครื่องซะนี่
ชมพี่ชมครับ
พี่ชม
ครูอีทเป็นคนที่เป็น entertainer นะถูกแล้วครับที่บอกว่าต้องร้องต้องมัน แต่ว่าที่บอกคือจังหวะการร้องอะครับต้องร้องไปตามจังหวะตาม beat ของเพลงฮะมันถึงจะสนุก อันนี้พอเร่งไปเร็วไปเนี่ยก็เลย ไม่เป็น จังหวะเดียวกันกับดนตรี สนุกก็สนุกให้เต็มที่แล้วก็พยายามยึดจังหวะไว้ให้ได้ครับ
คุณสุนารีครับ
อาจจะเป็นเพราะว่ากดดันด้วยเป็นคนสุดท้ายแล้วเราตามเขาอยู่ใช่ไหมคะครู เรื่องของจังหวะแค่นั้นเองครูรีบไป แต่อย่างอื่นครูทำได้ดีค่ะ
นะโอเคครับพี่แอดครับเชิญเลย
พี่แอดครับ
ครับครูอีทครับโค้ชบางคนประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นนักกีฬาแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นโค้ชอย่างครูอีทผมว่า อาจจะจังหวะไม่ค่อยดี แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าครูอีทต้องผลิตลูกศิษย์มีคุณภาพต่อไปเรื่อยๆครับขอเป็นกำลังใจครับ
โอเค
เอามายืนคู่กันหน่อยสิ
เชิญน้องจ๋า
ท่านผู้ชมครับนี่คือ
ร้องกันไปแล้ว
คู่สุดท้ายของกาฬสินธุ์และ
ฝั่งผมกับน้องเมย์ก็ร้องไปแล้ว
ทั้งสองคนร้องดีและกรรมการก็มีข้อตำหนิทั้งคู่มีคำแนะนำทั้งคู่จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาดูครับพิจิตรหรือกาฬสินธุ์จะเข้ารอบสักครู่เดียวครับ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมกิ๊กดู๋ สงครามเพลงนะครับตอนนี้ถือว่าตื่นเต้นมากลุ้นมาก
เมื่อกี้ ทางฝั่งพิจิตรร้องไปก่อน
ร้องไปก่อน
เพราะฉะนั้นจะมาฟังคะแนนจากฝั่งพิจิตรก่อนว่าจะออกมาเป็นอย่างไร น้องเมย์
มาดูนะครับคะแนนของน้องเมย์นะครับจากจังหวัดพิจิตรนะครับคะแนนที่ได้คือ890 คะแนน
890 คะแนน แต่ว่าทางฝั่งพิจิตรนี่นำอยู่แล้ว 40 คะแนน
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้น 40 บวก 890 เป็น 930 ครูอีทครับ ถ้าครูอีททำได้ 930
ซึ่งผมบอกว่ามีโอกาสนะ
มีโอกาสทำได้เพราะว่าคุณกุ้งทำไว้ 950 น้องดาทำไว้ 925 ไหวไหมคิดว่าพอไหวแต่สีหน้าเราก็นะ ไหวไม่ไหวทั้งหมดก็ตั้งใจทำทั้ง 6 ท่านนะครับร้องอย่างดีทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
930 ถ้าได้เสมอ
ถ้าได้เสมอน้อยกว่านั้นพิจิตรเข้ารอบเอาละครับและคะแนนของคุณอีทออกมาเป็น ไม่ถึงครับ870 คะแนนครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้น
ชนะนะครับคือ ทีมจากจังหวัดพิจิตรครับ ชนะไปด้วยคะแนน 2,760 คะแนนต่อ 2,700 นะครับและวันนี้สำหรับผู้ชนะนะครับรับเงินรางวัล 20,000 บาทจากมาม่า
ห้วยเม็กทำดีแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาใจช่วยไปฝึกฝนต่อไปนะครับ 10,000 บาทจากมาม่าครับ
การแข่งขันมีแพ้มีชนะ
ครับเป็นกีฬาครับเป็นชุมชนสัมพันธ์กันเป็นความรู้สึกดีต่อกันเสมอนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการทั้ง5ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ขอบคุณ
ความรู้ที่ได้ครับขอบคุณครับ
และขอบคุณทั้งสองอำเภอสองจังหวัดด้วยนะครับห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์และอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้แข่งขันด้วยครับ เวลาหมดแล้วครับอยู่ว่างๆร้องเพลงทำให้ท่านมีความสุข
ใช่
ร้องเพลงทำให้เกิดความสามัคคีในชุมชนได้และร้องเพลงทำให้ชุมชน ครับอาทิตย์หน้าพบกันใหม่ครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ